สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ตอนนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับ ท่านก็ได้นะครับ จาริกมานะครับ จะผ่านหมู่บ้าน พรุตาโรยนะครับตำบลบางแก้วนะครับอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเขตอำเภอนะครับ ระนองอยู่นะครับ พี่น้องญาติธรรมนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ ขนมให้เด็กเลยนะพี่นะสาธุครับขนมให้เด็กนะครับ ครับผมหลวงตาเมตตาเด็กนะครับ หลวงตารับแล้วแล้วให้เด็กต่อเลยนะครับผม สาธุสาธุ ยกของถวายไว้เลยนะครับ สาธุสาธุครับ น้ำส้มนี่ให้เด็กเลยนะพี่นะ ส่วนน้ำนะครับเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับนะครับ
เอานมให้เด็กด้วยนะครับ
หลวงตาท่านฉันน้ำ เดี๋ยวหลวงตาท่านฉันน้ำก่อนนะครับ สาธุครับสาธุครับ
ข้างหน้ามัน
น้ำเอาเป็นน้ำมงคลก็ได้เด้อพี่ แกะเป็นน้ำมงคลก็ได้นะครับ
มีวิทยุอ่ะ
ข้างหน้าไม่มีครับไม่มี
โอ้ยบอกแกทีว่าถ้าเกิดเจอผ้าหรือเจอกล้วยวางให้ออกเลยเพราะหลวงตาท่านไม่เหยียบ
แต่ดอกไม้
ดอกไม้ได้อยู่
ไม่ได้ ผ้าเนี่ยให้เขาพับแล้วให้หลวงตาท่าน อ๋อให้ได้
กะบุรี27ชุมพร91นะครับ
เขาบอกว่าถ้า ป้าบ้าน
กล้วยเกยอะไรก็ไม่ได้
ยกเลยนะครับ ยกของถวายนะครับผมยก
ถวายนะครับผม
ยกเลยพี่ยกเลยครับผม สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุ
บางใหญ่บางแก้วในวสอง
สาธุสาธุครับ วางได้เลยนะครับหลวงตารับแล้วนะครับ
แกะแบ่งคนละขวดได้นะครับไว้เป็นสิริมงคลได้นะครับ
ซ้อนกันเลยครับซ้อนกันเลยซ้อนกันเลยแล้วจับไว้นะครับ
จับประเคนถวายนะครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ
นั่งนิ่งๆด้วย
สาธุสาธุครับ
รู้สึกว่าโดนดำมา
สาธุ
เที่ยวผักเหลียงมา4 โลนะ พอบอก
เก็บผ้าเลยครับเก็บผ้าใส่มือนะครับ ผ้าใส่มือไว้นะครับ
สาธุสาธุครับ
นั่งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆครับ
สาธุครับสาธุสาธุครับ บ้านเขาพาชีนะครับพี่น้อง สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับจับน้ำไว้นะครับ
สาธุครับสาธุ
จับน้ำถวายครับสาธุสาธุครับ
จับน้ำจับของประเคนถวายนะครับ จับชิดกันนะครับ ประเคนของถวายนะครับ
รอบสองแล้วนะครับพี่น้องบอกว่ารอบสองครับผม
เอานี่ถวายครับ
สาธุครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
โทรศัพท์วางอยู่นะครับโทรศัพท์
กดกระดิ่งนะครับและกดติดตามไว้กับช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับฝากพี่น้องได้เข้าไปติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ